สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าโรงพยาบาล สิบสาม ค่ะ คือเกมนี้ ใช่เราเล่นใน iPad เพราะงั้นเราจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เหมือนเดิม พยายามนะ เพราะว่าหูฟังไมค์มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่งแตกอีกเหนื่อย ก็คือจริงๆเกมนี้เป็นเกมที่เราเคยเล่นมาแล้ว เล่นจนจบแล้วด้วย ประมาณประมาณปีที่แล้วมั้ง ต้นปีที่แล้วนู่นเลยเออ แต่แบบ พอเอามาตัดจริงๆอะเสียงมันไม่ค่อยดี เสียงแตกยับเลย หูฟังอันเดิมเลย ไมค์หูฟังอันเดิมเป๊ะ อันนี้เลย เพราะงั้นถ้าเสียงแย่อีกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว พยายามทุกอย่างแล้วไม่มีตังค์ซื้อไมค์หูฟังอันใหม่ครับ เพราะงั้น แต่ว่าเพราะว่าเราทิ้งมาเป็นปีแล้ว เนื้อเรื่องมันอาจจะยังอยู่ในหัวบ้างนิดๆหน่อยๆ แกะปริศนาอะไรเนี่ย น่าจะเบลออะจำอะไรไม่ได้ ดูแล้วกัน เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนน่ะ เดิมทีฉันนอนอยู่ที่บ้านนี่นา ทำไมตื่นมาก็อยู่ที่นี่แล้วล่ะ น่ากลัว ต้องหาที่ออกไปให้ได้ คลิกที่ตู้ดูลิ้นชัก กุญแจหักท่อนข้างใน ด้ามกุญแจหายไปงั้นเหรอ เดี๋ยวต้องหาเครื่องมือเปิดลิ้นชักนี้ให้ได้แล้ว ในนี้มี นี่มันรูปฉันนี่ เป็นไปได้ยังไง คลิกเพื่อเก็บไอเทม เราได้คลิปหนีบกระดาษ ดูทิปส์ขึ้นมา ฉันออกแล้ว ฉันใช้มันแทนด้ามกุญแจได้ ไปเปิดแยกปิด กระจกนี้ติดอยู่ทำไงดีล่ะ ไม่รู้ทำไงก็ดู โอเค อาศัยแสงสะท้อนของกระจกทำให้สิ่งเห็นสิ่งต่างๆชัดขึ้นสินะ ค้นหาสวิตช์ไฟในห้องเร็ว ไฟสว่างแล้ว ดูให้ทั่วกันเถอะ ขอกลับไปอ่านเอกสารเมื่อกี้อีกรอบไม่ได้หรอ กระจกติดกาวไปแล้วรู้แล้ว แค่อยากจะอ่านเอกสารอีกรอบ ทำไมมีเทียนท่อนหนึ่งอยู่บนพื้นกันนะ อันนี้มีต้องมี combination อันนี้ โอ๊ย ตกใจหมดเลย แค่ก็แค่กระจก ตรงนี้มีชอล์กวาดวงกลม something ไว้ เดี๋ยวเราจะเอาของมาวางตรงนี้ค่ะ โอ๊ย ร้อนในขึ้นโคลิน พูดลำบากอะ ตรงนี้มีกล่องที่ต้องเอาของมาวาง ความจำไม่ค่อยจะเหลือแล้วแฮะ เริ่มสิเป่งเลย เล่นมาก่อนได้ไม่มีประโยชน์เลย ลมพัดเข้ามาจากรู รถเข็นถูกล่ามโซ่ มีเสื้ออยู่ ในนี้เขียนว่า เลขห้องคือรหัสผ่าน คราวนี้ฉันจะไม่ลืมอีก ตรงนี้เปิดผ้าม่านมา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มันจะถึงใครบางคนเลยฮะ สองศูนย์หนึ่งสอง ห้องเมื่อกี้เห็นโพยอยู่ว่าห้องเราคือสองศูนย์หนึ่งหนึ่งใช่ไหมนะ คำถามคือรหัสผ่านจากตรงไหนนะ ลืม เพราะอันนี้มันเป็นเลขสามตัว อ๋อ นี่ไง อ่ะมือลั่นหนึ่งหนึ่งได้ลิปสติกหมายเลขสิ่งที่ชอบที่สุด เธอ เธอใช้ไปเนี่ยปากแดงแดงเอาลิปสติก ไม่ใช่ ดูเหมือนจะมีอะไรสักบนตู้มองไม่ชัดเลยใช้อะไรสักอย่างถูหน่อยน่าจะเห็นขึ้นชัดขึ้นละมั้งแปดสามสี่น่าจะเป็นรหัสของอันนี้แปดสามแล้วก็สี่เปิดมาได้กุญแจลูกกุญแจเหล็กสมัยเก่าต้องเป็นแม่กุญแจเหล็กขนาดใหญ่อยู่แน่ๆซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันมีตรงนี้แกะออกแล้วก็วาร์ปหายหายเลยเหรอแล้วเอาละเอียดแต่ขยับได้เอาละได้ลูกกุญแจห้องสองพันสิบเอ็ดห้องเราเองแล้วก็สี่สิบสี่เป็นหมายเลขอ่า spoil หนึ่งหมายเลขประจำตัวเราพยายามจะไม่ spoil เยอะเพราะว่าจริงๆก็จำอะไรไม่ค่อยได้เอามา spoil วะเปิดไปห้องต่อไปบทที่หนึ่งกลับว้าวไฟสุดยอดไปเลยลูกพี่อันนี้ห้องสองพันเก้าต้องการลูกกุญแจอันนี้จะลงไปชั้นล่างก็ล็อกเหมือนกันห้องสำนักงานเปิดอยู่ในนี้มีหมึกแดงสีแดงสดเหมือนเลือดปากกาหมึกจะหมดแล้วเจ๊มีของที่เราต้องหยิบเป็นชิ้นส่วนแปลกๆลูกวงล้อในตู้นี้มีไม่ใช่ไม่มีอะไรหยิบได้เดี๋ยวต้องหาอะไรงัดแหละอันนี้มีประวัติห้องสองพันเก้าคือห้องข้างๆห้องเราผู้ป่วยจะสับสนระหว่างความจริงกับเรื่องสมมุติอาการไม่รุนแรงไม่อันตรายให้นำสิ่งของส่วนตัวเข้าพักได้แต่ต้องจำกัดไม่ให้เขาเอาของที่อาจจะเป็นอันตรายแก่ผู้ป่วยคนอื่นอ๋อสองพันเก้าไม่ใช่ไม่ใช่ห้องแต่เป็นเลขปี เอามือลั่น ผู้ป่วยมีอาการพิก้า ล่าสุดมีอาการแย่ลง ในห้องคนไข้เดียวกันของใช้ส่วนตัวหมายเลขเจ็ดมีมากเกินไป เพื่อป้องกันผู้ป่วยกลืนจะเปลี่ยนห้องคนไข้ อันนี้ไม่ไม่มีข้อมูลมีแต่รูป อันนี้ ผู้ป่วยมีความจำสับสนชั่วคราวและมักความจำเสื่อม มันคือปีหรือเลขห้องวะ ไม่รู้แหละแล้วก็ได้กุญแจมาแล้ว ฉันเปิดไม่ใช่อันนี้งั้นก็ต้องห้องข้างๆ เข้าไปคลิป มีตุ๊กตาหน้าตาเหมือนหนังผี เครื่องประดับรูปดาว เอาเดี๋ยวไปใส่ในห้องของเราเอง มีชาม มี งานฝีมือสีแดง นาฬิกาหยุดเดิน ข้างหลังมี จงจำลำดับจุดไฟทั้งหมด วางชามไว้ตรงนี้ ใส่หมึกไว้ตรงนี้ ใช้ทำไมกันนะ แต่ก็ไม่ออกเหมือนกัน ตรงนี้จะมีสมุดอยู่เล่มนึง เป็นไดอารี่ที่ถูกล็อก แต่เหมือนขาดอะไรไปเนาะ ตรงนี้มีตัวอักษร ที่อ่านไม่ออก รูปดาวแล้วก็พระจันทร์ เราก็จะเอาอันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็จะ ได้ ก็คือ ดาวแล้วก็พระจันทร์ ทำยังไงก็ได้ให้ สองอันนี้มันอยู่ข้างบน ใช่ ลืมพูด คลิกเพื่อเปิดหน้า ขออ่านหน้าแรกก่อนจ้ะ พอดีว่ายัง ขี้เกียจอ่านแต่ ตามกฎไม่ควรเขียนข้อมูลโรงพยาบาลและผู้ป่วยด้วยเหตุผลอื่นนอกจากเรื่องงาน แต่ต้องจดบันทึกไว้ให้เป็นนิสัย ดังนั้นจึงเปลี่ยนรหัสบันทึก ถ้าไม่กฎห้ามเขียนพี่จะเขียนทำไมท่านดิ เสี่ยวซี่อาการหนักขึ้นแล้ว มักเห็นของเหล่านั้น หากเป็นแบบนี้ต่อไป เธอจะถูกย้ายไปที่ห้องอาการหนัก คนไข้ในห้องเดียวกันของเสี่ยวซีแขวนคอตัวเองแล้วหรือ ฉันควรเปลี่ยนรหัสผ่าน ใช้หมายเลขห้องคนไข้และเลขผู้ป่วยสองคนเป็นรหัสผ่าน เหมือนจะไม่มงคล ก็คือมี อืม เธอยังดูผิดปกติ เช่น เช่นไรหรอ แต่เราได้ ไอ ดี ด็อกเตอร์เซียวมาแล้ว รหัสผ่านคือเลขห้องคนไข้ผู้ป่วยกับเลขคนไข้สองคน แต่ไม่เห็นห้องของผู้ป่วยคนนึงเลยนี่นา คือเราอะคือสี่สี่ แต่คนนึงคือใครนะ ไม่รู้แหละ เอาบัตร บัตรไม่ใช่หรอ รหัสผ่านควรเป็นเลขห้องผู้ป่วยกับเลขผู้ป่วยรวมกันนะ ก็คือเป็นสองศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่สี่เพราะเป็นของเรา แล้วอีกคนหนึ่งล่ะงั้นกลับมาดูตู้นี้กันก่อน มันไม่มีโพสใช่ไหมเราต้องกดไปเรื่อยๆเองโอเค ฉลาดจริงๆแต่ว่าถ้าฉลาดทำไมถึงเมื่อกี้ทำไมถึงไม่เปิดวะเออลืมเองแหละ อันนี้มีเครื่องประดับเอาไว้ใส่กับห้องเราเหมือนเดิม อันนี้เป็นบันทึก คนที่หลับตาไม่ลงมักวนเวียนอยู่ในที่ที่มีความจำฝังใจ ได้หลงอยู่ในช่องว่างระหว่างโลกสองโลก กลางดึกจุดเทียนบนพื้นหน้ากระจกในที่ที่เขาวนเวียนอยู่ ใส่เลือดในชามใช้เลือดไก่ดีที่สุด ใช้ไม้เล็กๆตีและเรียกกลับมาเถอะกลับมาเถอะกลับมาเถอะสามครั้ง ทำให้เขาหาทางกลับสู่โลกมนุษย์ได้ คนที่วนเวียนคือไผคือเราเองเหรอหรือใคร จำเอาไว้อย่าให้เทียนดับตีและเรียกกลับไปเถอะสามครั้งจะส่งวิญญาณได้ที่เขียนในหนังสือเป็นเรื่องจริงเหรอเหลือเชื่อน่ะ ห้องสองพันสิบเอ็ด มีผู้ป่วยเสียชีวิตในห้องคนไข้หนึ่งคนอ๋อไม่ใช่เรา เอาตรงนี้ไฟแช็กกูหาตั้งนาน เนี่ยบอกแล้วเล่นไปแล้วรอบนึงไม่แปลว่าจะจำได้ ลืมอยู่ดี ทุยชีวิต ทีนี้เราก็จุดเทียนซะ แล้วเราก็ตี แสงของเปลวเทียนอาจดับได้ทุกเมื่อ เอาอะไรมาบล็อกเอาอะไรไปบล็อก เราต้องมีอะไรมาบล็อกใช่ไหม อืม เส้นผมบังภูเขาแท้ๆกูหาอยู่ตั้งนานมันซ่อนอยู่ตรงนี้เอง แล้วทีก็ใส่เข้าไปไอ้นี่เราก็จะเปิดขึ้นมา ได้ฝาครอบเอาฝาครอบไปครอบเทียนถึงแม้ว่ามันจะมีรูแต่ก็ ดีกว่า แล้วทีเราก็จะเอาปากกาเคาะ กลับมาเถอะ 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 ไปเรี ฉันปรปรากฏออกมาแล้วจริงๆ ห้าเจ็ด ขอบคุณนะคะและสำหรับหวยงวดนี้ ซื้อกันได้ เราก็จะซื้อหรือเปล่านะ ให้ฉันดูหมายเลขของเธอ เธอดูเหมือนเธอก็มองฉันอยู่สินะ รีบส่งวิญญาณสิตีชามต่อก็ได้นะ กลับไปเธอ กลับไปเธอ ไอ้นี่ อีนี่ มึง ไอ้ขี้เยอะ บทที่หนึ่งกลับเสร็จ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จริงๆก็ลืมไปเยอะเหมือนกันแฮะนึกว่ามั่นใจว่าตัวเองจำได้ ใช่ จำได้แค่ตัว main story หลัก ส่วนอะไรอยู่ตรงไหน detail เล็กน้อยๆลืมหมด ลืมสิ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เรามาเล่นกันต่อได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้มึงตัดทันเหรอ เออ นั่นดิ ไม่ทันหรอก ก็ไว้ตัดทันเสร็จเมื่อไหร่จะรีบลงทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้กาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้สักนิดสักหน่อยก็จะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย